สวัสดีครับพบกับช่องพายทองใบพังแตงโมครับ
ความนึง
วันนี้มาดูอาการพี่หนุ่มนะครับ พี่หนุ่มไม่สบายครับ
ธรรมดาจุกลางโนเรหรอก เอาละเด็ดเปรี้ยวอะไร
จะเป็นยังไงเนาะพี่หนุ่ม
3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะให้ลงอะไรใต้ความกู ก็ไม่รู้บ้าน
ก็เตียง
เออให้ตรง
ก็เตียงนม
เออไอ้ช่วงเลย
อันพอไอ้ลง
กี่วันแล้วนี่นะครับ
บอกว่าอาการนี้จะหมู พายบิ๊กทู พายบิ๊กทูก็มีอาการแบบนี้ ยืดเยื้อมานาน ยืดเยื้อมานาน
ตัวจะเชื่อเนี่ยตรง
ติดกูแล้ว อะโตโดโดกู
โอ้
เบนลง
เป็นมากี่วันแล้วนี่
ฮะ
กี่วันแล้ว
ตกมันนะ
พุ่ง
ไม่ใช่
พุ่งยัง
ท้องเสีย
อืม
ท้องเสียน่าจะหลายวันแล้ว
<coughs>
แต่อาการเขาเป็นตั้งแต่เขาไปที่บ้านเป๊ปซี่แล้ว อาการเขาแต่ตอนนั้นเราคิดว่าเขาเป็น
เออ
ถ่ายท้องธรรมดา
เขาจะตกมันด้วยวันนี้
นี่ตกมันอยู่
ตกแล้วบ่นี่
ตกมันด้วย
มันนี่ดูบ่ค่อยออก
ตกมันด้วย
นี่เนี่ยจะล็อกบุกไปล็อกมึงไป
ก็วัน เป็นเขาเป็นนานนะครับมันไม่เสียแต่ตอนนั้นเราคิดว่าเขา
นี่ครับ
ตรงขัดยาทานอยู่ในไปเวลา
<coughs> คุณตาลุนของเราก็มาดูอาการพี่หนุ่มนะครับ พี่หนุ่มก็ไม่สบายมาหลายวันแล้วนะครับ
มันนานเกิน พอเขาพูดมาเฝ้าเขาอยู่ประจำอยู่กับเขา
มันไม่เกิน2 วัน
ไม่หยุดสักที หลายวัน ก็เลยคิดได้ว่า ไม่สบายนานแล้ว ทำไมยังไม่หายนะท้องเสียนะผมมาถาม
ไม่สบายตั้งแต่ไปอยู่บ้านรักมาแล้ว
คิดว่าน่าจะ เกิด ลำไส้เกี่ยวกับลำไส้
ลำไส้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ส่วนของ พายบิ๊กซี พายบิ๊กทู
บิ๊กทู
<laughs> บิ๊กซี
เลยเป็นนั้นเขา
เดือน 2 เดือนไม่หายจน
เป็น
แม่ก็แม่อะไรมึงก็มือเดือนละโบเนี่ย
จนกำมาติดอยู่
พื้นที่นะผมพื้นที่
พอหายก็ตกมันอีก
พื้นที่ ไม่สะอาด เปียก
แต่ก็มากระจายก็ไม่
เนี่ยครับ พี่หนุ่มก็ท้องเสีย มาหลายวันแล้วครับพี่หนุ่มก็ จะตกมันด้วยนะครับ
กลางวิกับไปหรอ
แต่ก็มับออกแล้วนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้กูตั้งแต่ตอนตู้ในว่าเดี๋ยวสั่ง
ดูนะครับ อาการของพี่หนุ่ม ต้องพิงเสาเลย
ถ้าอาการเป็นอย่างนี้ต้องรักษานานรักษานานแล้วก็ กว่าจะขึ้นตัว ก็อยู่ที่ ของเขาด้วยครับ แล้วก็ต้อง ตาดูอาการนะ ตาดูอาการมาดูอาการพี่หนุ่มทีนะครับก็ดูพี่นะครับผมดู พี่หนุ่ม
มีคุณตาแล้วก็คุณน้ำขาว
ตกมันด้วยนะ
ขึ้นมาด้วยนะคะ
พาชมพูเชือกนั้นก็ตกมันด้วยนะผมแต่ขี้เขาจะเร็วมาก
พี่ก็ยังเร็วนะคะ
นี่นี่
อาการจะเหมือนกันกับพี่หนุ่ม
ไอ้เกิดโอนบนหน้า
พี่ก็เร็วนะคะลูกรักของเราโอ้โหดูคนตา
เฮ้ย
อาการนี้จะเหมือนกับพี่หนุ่ม ไรหนุ่ม หนุ่ม
โอ้ โอ้
ตัว
โอ้
จับผมเขา
โอ้ ถอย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 ไปครับ วิ่งกลางกลางเนาะเนาะ โอ้บนโอ้โอ้เนาะ
ค่ะ
โอ้ บนเนาะ
มันตกมันด้วยนะ
โอ้ โอ้เนาะโอ้บนโอ้มือเห็นไหม
ลูกรักของเรานะคะตาก็
โอ้เนาะ
ยังไม่หายนะคะยังไม่หาย ก็คุณน้ำขันในฐานะแม่
ถอยถอย ถอย ถอยไปถอยเออถอย
นะคะ ก็ดูคุณตาก็ช่วย
ถอย ถอยเอาเอา
ตัวนะคะตรงนั้น
จะอุดหรือเปล่าจะอุดอีกหรือเปล่า
เอา เอา
นี่ครับผม
ที่มีแต่น้ำเลยนะคะ
ดู
ดูอะไร
จะเป็นน้ำ
ไอ้จ้าต้มครับไอ้
ท้องเสีย
<coughs> ดูอะไร
เกียงครับมันเสียงนะจ้าโป
ท้องเสีย
คุณตาก็มาเยี่ยม
เนาะ
หลายวัน
เออไอ้พวกไอ้กล้วยไอ้กลัวบึน
มาดูอาการพี่หนุ่มก็ขึ้นมาตั้ง
ท้องเสียหลายวันนะ
ก่อนหน้านี้
ธรรมดานะผมถ้าช้างนะถ่ายท้องนะผม
ก็ ไม่ดีนะคะอาการก็พี่หนุ่มก็ยังท้องเสียอยู่นะคะ
ก็จะไม่เกิน 2-3 วันนะครับผมก็หายนะ
คุณน้าค่ะก็บอกว่าก็ตั้งแต่ลงไป
แต่ที่นี่ก็
ตู้ไหนอาเจจูเนี่ยป้าบ้า
เป็นนานนะผมเป็นนานเหลือเกิน
เข้าให้เนี่ย
เอ้า
แต่บ้าว่า
มันเสียเนาะ
มีอาการแบบนี้เหมือนกันนะเนาะ
เนาะ เป็นนานเป็นเดือนแล้วนะผมจะเข้าว่าเป็นเดือนก็ว่าได้นะผมก็ตั้งแต่เขาไป
ก็เราก็คิดว่าพี่หนุ่มคงแค่ท้องเสีย มา
กูไม่จุ๊บลูกซ้ำ
บ้านพี่เป๊ปซี่ที่ผม
ลูก
เคยลงคลิปให้กับ
ตอนนี้ก็คง
พ่อแม่ที่รับชมว่าพี่หนุ่มไม่
เย้ก่อน
ก็เลยคิดว่า
สบาย ไม่สบาย
น่าจะ
นี่เขาก็ยังไม่หาย
นี่ครับ
เราก็ไม่ได้ติดตามเขา
คุณตาลุนกับนักขันก็ได้ขึ้นมาดูนะครับ
ว่าพี่หนุ่มไม่สบายนะ
ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ให้คุณตานะคะเช็คสภาพพี่หนุ่มเราก่อนนะคะ
เราก็ลุงก็มาจับดูเนื้อตัวว่า เขา
คุณตากับนักขันก็ต้องคอยขี่รถขึ้นมาดูนะครับ เพราะว่า
ตัวใหญ่เลยลูกรักของ
บ้านพี่หนุ่ม อยู่ไกลกับบ้าน
คุณตาก็เช็คอาการพี่หนุ่มแล้วนะคะ
นักขันนะครับ ประมาณ 3 โลนะครับ
อันนี้ก็น้ำมันไม่ออกนะคะน้ำมันไม่ตกเลยวันนี้
ลงที่
นั่นเป็น
ลง
มีเป็นจะให้เขา ทั้งตกมันนะผมทั้งตกมันด้วย
อะไรดีกันนะไอ้เกิด
เป็นยังไงบ้าง
อันนั้นคือพี่หนุ่มนะคะทีนี้เราก็มาดูคุณตานะคะ คุณตาจะทำยังไงนะคะ
โอ้โห
พี่หนุ่มของเราก็ยัง
ขออย่าให้เขาเป็นอะไรมากนะครับผม
นี่ครับ
ผ่าท้องธรรมดาพอนะครับผม
หมอคันนะครับ <laughs> หมอคันขึ้นมาดูครับ
โอ้
ร่างกายเขายิ่งช่วงนี้ช่วงเขาแบบไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยนะครับผม ก็ต้องกังวลเป็นธรรมดานะครับผมเพราะว่ากลัวว่า
เย้
เขาจะ ทนไม่ได้เนาะ กลัวว่าเขาเพราะว่าเขากินน้อยมากครับผมเขากินน้อยมากเขากินได้น้อยเขากินพอแต่อยู่ได้นะครับผมกินพอแต่คล้ายๆกับพอแต่ประทัง กินนิดเดียวก็หยุดกินนะกินนิดเดียวก็ไม่กิน บวกกับเขาผอมด้วยนะครับผม ก็เป็นธรรมดา
โอ้
เยี่ยมแล้ว ก็จะไปดูทาง มันยางมาตา ไปดูหมอ ก็ว่าจะไปดูหมอด้วย หมอดูนะครับ เผื่อ ว่าเป็นอะไร
มาดูจะเกิดอะไรได้ก็รู้แต่ฉันเป็นแบบนี้นะ
ลา
อ๋อ
ดูแลเขาเพราะว่า ห่วงใยเขานะผมก็เลยมาหาเขา นิ่งครับผมตายังไม่ค่อยสดชื่น
อ๋อ
ก็เป็นธรรมดาไม่สบายนะ
เย้ ก็รออยู่นั่นนี่อยู่มัน
บวกกับอาการเขาก็ตกมันด้วยนะตกมันด้วยออกมันด้วย เพราะว่าเขาไส้ไม่ค่อยดี ก็ฝากแม่ๆพ่อเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มด้วยนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมนะ ก็มาเยี่ยมพี่หนุ่มนะ
มาคลุยแอ้จังเถอะ
ดูอาการพี่หนุ่ม ดูแล้วก็ติดตาม
นี่ครับ
ก็
หนุ่มเอ้ยหนุ่ม
เอา เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว วันหน้านะครับ จะมาอัปเดตให้ดูใหม่ว่าพี่หนุ่มจะเป็นยังไงนะครับ
เป็นอะไรความมันไม่เลย
อาจจะ หายดีไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ